มันชนะทางพยายามเย็ด เย็ด อายาป่าจะบอกผมหมดตี้หมดตี้จริง ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับ Florentino Offlane นะครับผมว่า เดี๋ยวนี้คนหัดเล่น Florentino กันเยอะ นะครับแล้วก็อยากได้แนวทางในการยืนเลนในเวลาเล่นเราควรเล่นยังไงเวลา combo ควรเล่นยังไง นะครับผมก็พยายามจะทำฟอร์เรนให้ดูกันบ่อยๆนะครับช่วงนี้ผมกลับมาเล่น offlane ครับไม่ค่อยได้จับป่าแล้ว ผมก็จะพยายามแบบว่าทำคลิปให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆให้ได้มากที่สุด นะครับไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไง Let's go ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกม เปิดเกมมาลิ้นพันกันเร็ววะขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยครับแบบทำแต่คงแต่คลิปอะครับ ทีนี้ผมก็ stream ด้วยนะครับทาง TikTok เลยนะครับผมช่วงประมาณ 10 โมง 11 โมงนะครับ เกมนี้เนี่ย <coughs> แปลกตรงที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาเล่นอาญาป่านะ แต่ว่าจะประมาทไม่ได้นะ เวลาผมเจอ solo rank อ่ะ อันนี้ผม solo rank นะครับ ตั้งค่าผมจะเป็นอันแรกนะเปอร์เซ็นต์ SP ต่ำสุดนะครับ ต้นเกมอ่ะผมจะตั้งเป็นไอช่องแรกก่อนแล้ว late game เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตรงกลางนะครับ ยืนเลนกับโอเมนก็ สำหรับผมนะ น่าจะยืนชนง่ายสุดแล้วอ่ะโอเมนอ่ะยังไงมันก็ตัวมันแพ้ฟอร์เรนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นอาจจะเล่นแพ้โอเมนก็ได้นะ ถ้าเจอโอเมนเชิงดีนะครับ ถ้าเขาล็อกเราก่อนแล้วก็อีกฝั่งเดินมาโถมนะครับ ยังไงเราก็ไม่รอดนะ อย่าเพิ่งตีคลิปนะครับ รอรัดคมคมรอรัดคมคมงงงง โอเมนยืนงง มาเด้ ไม่ดอกเข้าหัวหัวแตก เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงกูโอ้โหอีกทีเดียว เมื่อกี้ถ้าคลิปมันยิงผมอีกนัดหนึ่งนะผมน่าจะตุยนะครับ อันนี้ก็เป็น skill play ส่วนตัวนะครับ ไม่เก่งจริงห้ามลอกเลียนแบบ ต้องดูคลิปผมบ่อยๆครับ ถึงจะเก่งแบบผมนะครับ ก็ดูบ่อยๆด้วยนะครับกลับบ้านแป๊บ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอสัก100ไลค์ละกันนะครับเอ้ย100ไลค์แล้วเปิดโชว์ มาดิ skill ไม่ติดนะครับผมเมื่อกี้ combo พลาดนิดหน่อยโอ้โหแล้ว cooldown skill 1ไม่ทันด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับถือว่าเรากดเลนเขาได้นะ คือตัวเรามันชนะทางพยายามเย็ดพี่แกมี warp ใส่ผมด้วยโอ้โห มัน warp ล่อว่ะ โอ้โหแม่งเรียกพวก3ตัว ใครจะไปอยู่ให้มันตีฟรีวะ เย็ดมาดิมาดิ ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะไอ้พวกเนี้ย warp มา warp กลับไม่โกงนะ สมมติว่าคนนี้เขามีความมั่นใจนะครับแบบเขาน่าจะแบบมั่นใจในฝีมือตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ แต่มันเจอผมแน่ แตกหนึ่ง แตกสอง คือถ้าจะมา warp ใส่แบบนี้ก็ต้องดูรุ่นแน่ครับ แล้วผม warp ซ้ำศพได้มาเด้ รู้จักบาสวินน้อยไปซะละ โอเคชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นดาบฟ้านะครับ โอ้เล่นตึงขนาดนี้ไม่กดไลค์ไม่กดติดตามก็ไม่ได้แล้วนะครับใครยังไม่กดก็ฝากกดด้วยนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยนะรีบกดเลยครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ขอให้ได้แฟนหน้าตาดีด้วยอันนี้ข้อสำคัญเลย ไม่กดรีบกด มาเด มาเดครับ แต่ต้องระวังมันล็อกเราด้วยนะครับต้องแปะอันติให้โดนอ่ะ มาเด โอ้ โหไม่ใจว่ะ มาดิลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะเขาต้องเดินออกมาไฟกลางน้ำไว้เพื่อนโอ้โห เย็ด warp ล่อ warp ล่อไอสัตว์ มาเด เว้ย โอ้ยนิดเดียวอ่ะ เย็ดเย็ดมึงเจอกูมึงเจอกู ผมก็แกล้งๆตายมันเป็นงั้นแหละครับจริงๆแบบระยะนี้ผมไม่พลาด เดี๋ยวแบบเราเก่งเกินนะฝั่งตรงข้ามมันจะกดยอมแพ้ไงแล้วก็แกล้งๆตายบ้างครับ แต่เกมมันจะไม่ตึงนะ โอ้โห ผมว่าผมเล็งดีแล้วนะไม่โดนได้ไงวะถ้ามันอายเขาว่า คือเมื่อกี้ ไม่ต้อง ปาดอกแล้ว flicker ก็ได้นะมึงแค่ flicker เข้าไป skill 2แม่งก็ตายแล้ว แต่โทษที เน้นเท่ไม่เน้น kill ถึงจะ kill ได้แต่ไม่เท่ก็ไม่เอานะครับเน้นเท่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงๆเนี่ยถ้าจะอยากจะเอาดาวแล้วไม่แบบว่าเอาให้มันชัวร์ๆก็คือ flicker ไปก่อนนั่นแหละครับ เปิดก่อนได้ปูดมาเด้ เฮ้ยมันล็อกเป้ามันล็อกเป้า มันเป็น main โอเมนจริงเป้าวะหัวไปคาเป้า เวลาเราอยู่ในสถานะของ Iron Body มันจะล็อกไม่ได้นะโอเมน อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้ แล้ววาร์ปซ้ำศพตีป้อมโอ้ยโคตรหยามดูดิโอ้ ถ้าผมเป็นโอเมนนี่ผมร้องไห้แล้วนะ แต่เขาเปิดผมก่อนนะครับ ผมไม่ได้เปิดเขาก่อนนะ จะมาโทษผมไม่ได้นะครับแบบผม toxic อะไรเงี้ยครับ เอาอะไรเอาไม่ลงฮะ อะไรของมันวะ เย็ดเคมีขิงกันสักหน่อยว่ะทีมเรา solo rank มาว่ะ เฮ้ยโอ้โหผมน่าจะสู้มันไปแล้วเมื่อกี้ถ้าสู้ก็สู้ได้นะเลือดเราเหลือครึ่งหลอดนะแล้วมี ulti ได้ ของนำนะครับผมว่าเมื่อกี้ยังไงก็สู้ได้ พามละเยสเคมีต่อปากต่อคำว่ะเกมนี้น่าจะมันและดูทรง แต่แบบเวลาเล่นฟลอเรนติโน่อ่ะ ก็อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทคู่ต่อสู้เด็ดขาด เน้นชัวร์ปาดอกเข้าหัวหัวแตก คือถ้าเราคิดว่าระยะมันไม่ถึงเราก็ไม่ต้อง ulti ก็ได้นะครับ เพราะว่าใน fight ulti สำคัญฝั่งตรงข้ามอ่ะ CC มันค่อนข้างเยอะนะถ้าฝั่งเขาอ่ะ chain CC เป็นนะครับ มันด่าอะไรกันวะคนไทยมึงอย่าทะเลาะกันดิ คนไทยคือเป็นคนดีๆ เนี่ยครับผมก็เป็นคนดี ทุกคนอาจจะคิดว่าผมแบบว่า toxic อะไรเงี้ยครับแต่จริงผมไม่ใช่ผมเป็นคนดีนะครับเนี่ยครับฝั่งเรากับฝั่งเขาทะเลาะกันเนี่ยผมก็จะพยายามแบบว่า พูดให้แบบว่ามันไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับเราคนไทยด้วยกันเว้ยมันจะไปทะเลาะกันเพื่ออะไรวะ ถ้าคนไทยเราทะเลาะกันมันจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังวะ ขอจัดเลยป่า <laughs> อาญาป่านะทีมฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ประมาทไม่ได้นะเวลาเจอฝั่งตรงข้ามเลือกตัวแปลกๆเนี่ยทีมผมไม่จะแพ้เว้ยแม่งแพ้ทางด้วย เมตาใหม่อาญาป่า เดินมาหาพ่อเธอหรือ เฮ้ยโอ้โหดอกว่าวสวยแล้ว เมื่อกี้เก็บดอกไม่โดนนะครับเย็ด ถ้าผมเก็บดอกไอ้เมื่อกี้โดนนะมันน่าจะตุยไปแล้ว นี่มันโดนขนาดนี้มันยังกล้ากับผมนะโอมินอ่ะได้เดี๋ยวมันเจอผมแน่เฮ้ย โอ้โห เวอร์อาญาป่าอย่าบอกทีมผมหมดตี้ หมดตี้จริง โอ้โห เมื่อกี้5 รุม 1เอ้ยไม่ใช่1 รุม 5นะครับเยสเค โอ้ เมื่อกี้ผมกั้นหายใจเลยครับอันนี้คือเทคนิคนะแบบว่ากั้นหายใจลำอะครับ เกือบสุด มันมีเกือบสุดได้เหรอวะเมื่อกี้1 รุม 5เก็บมา4ผมว่ามันก็สุดแล้วนะ คนไทยอย่าว่ากันเลยครับนี่ผมโชว์แมนซะเป็นไงล่ะครับ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
คือสังคมเกม RV ล่ะเราควรคุยกันดีๆเว้ยต่อให้เราจะเป็นฝั่งตรงข้าม เราก็ไม่ควรด่ากันนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชนไทยนะครับ เราควรพูดกันดีๆ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ถ้าพูดกันดีๆแล้วมันไม่ได้ก็คือซัดเลยอ่ะเปิดก่อนได้ปูดอ่ะ ขอแค่หมัดอ่ะ ไม่ต้องมีอาวุธอ่ะครับ สาวรัวๆใครถึกใครทนคนนั้นก็รอดเอ๊ะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ผมต้องรอให้กิวให้มัน skill ไปก่อนนะแล้วผมจะเข้านี่ไง กิวเดอร์ ulti ละ ulti ยัดหัว โอ้ยลำชิวอ่ะ ขอคิวอีกสักรอบดิขอ mega kill ดิ mega kill โอ้โหโอเมนแม่งจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ผมโดนตีสี่เว้ย นี่เป็นรองเท้าเลยกูไม่ไหวแล้วจะตีก็ไม่ได้ตีโดนทั้งโบบารอนโดนทั้งโอเมนนะครับ skill ขัด
มีนัดเดทกับใครกันนะ
โอ้โห โบบารอนจะวัดเชิงว่ะแต่มันเกือบสู้ไม่ได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ ฝั่งตรงข้ามโบบารอนโคตรแบก Solo rank เนี่ย เท่าที่ผมเล่นมานะครับก็ macro เกมหรือว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเกม
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
บางเกมเราก็ควรไปออกับเพื่อนถ้าเราเจอทีมที่มันบ้า fight เราก็ต้องไป fight กับเพื่อนเพราะว่าตัวเราอ่ะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์ใน team fight นะครับถ้าเรามัวแต่แยกดันเนี่ย มันจะเล่นเข้ากับเพื่อนไม่ได้นะครับถ้าอีก4คนมันเน้น fight เราก็ต้องไป fight กับมันอันนี้พอนึกภาพออกไหมแต่มันจะคิดว่าเราเดินดันเลนอ่ะมันถูกแล้วเราคิดถูกแล้วก็จริงแต่ว่า คือการที่เราไปออ fight กับเพื่อนเนี่ยโอกาสชนะมันสูงกว่าไง ประมาณนั้นแหละครับ ไม่พูดแย้ปวดฟัน เรียบร้อยเอ้ย โอ้โหเวอร์อาญาป่าผมว่ามันแรงอยู่นะ อาญาป่าใส่รองเท้าตีไว ไปดูช่องใครมาวะ ช่องใครเป็นแบบอย่างวะเนี่ย โหนั่นได้เกลื่อนแรงเลยวะ ถ้าจะไปดูสตรีมเมอร์ที่เขาเล่นอาญาป่าหรือว่า ใครก็ได้ ที่ช่องดังๆอ่ะที่เขาเล่นอ่ะฉันจะไปเล่นตามเขาอ่ะ <laughs> คิดดีๆนะ สยองนะครับ เฮ้ย ถ้าคนเก่งๆแม่งเล่นตัวอะไรมันก็เก่งหมดนะครับ พอเรามาเล่นแค่นั้นแหละ มึงน่าจะไม่ยังได้เล่นอ่ะมึงน่าจะโดนเพื่อนเปิดก่อนอ่ะโอ้แต่ว่าโบบารอนฝั่งตรงข้ามมันแบกจริงนะ ถ้าผมฆ่าโบบารอนได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็อีลินอีกตัวหนึ่งที่ผมต้องระวัง
เป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ใช่ไหมถ้าผมเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมจะไม่ด่าอาญาเลยเว้ยเดี๋ยวมันจะไม่ขี่หัว เพื่อนมันงอนไงเฮ้ย ตายหนึ่ง โอ้โหโบบารอนเลือดเด้งโคตรเยอะ คิวก่อนดิ จีจี วาร์ปใส่ใครไม่วาร์ปมาวาร์ปใส่บาสวิงก็จะประมาณนี้ โอ้ยคอดคิวอะครับ เอ้ยเด็กมันห้าวก็ต้องจัดให้สักหน่อยนะครับผม โอ้ยโบบารอนแม่งแบกทีมจริง โบบารอนเนี่ยมันเหมือนไอตัวที่มันเข้ามาใหม่แล้วมันเล่นได้คะแนนโคตรยากอะถ้ามันไม่ทำเยอะจริงเห็นปะ ถ้าไม่ทำเยอะจริงนี่คะแนนจะไม่ได้ขนาดนี้นะ 9.3 นะครับ แสดงว่ามันทำเยอะจริง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Florentino ในตำแหน่งของ offlane นะครับคือมันอาจจะไม่ได้ อย่างที่ผมบอกว่าแต่ละเกมเนี่ยมันจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามลงคลิปให้ดูว่าเวลาเราเจอกับตัวนี้เนี่ยผมจะเล่นยังไงผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกตการเล่นของผม นะครับบางทีมันก็อาจจะพูดไม่มันพูดไม่ได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ทุกเกมนะครับผมก็อยากให้ดูแบบว่า วิธีการเล่นว่าผมเข้ายังไงออกยังไงนะครับจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรออก นะครับจังหวะไหนควรเข้ามาไฟท์จังหวะไหนควรแยกไปดันนะครับ <coughs> ก็ ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกด้วยตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาดูคลิปผมแล้วไปเล่นแค่เกม2เกมแล้วเลิกเล่นมันก็ไม่เก่งสักทีนะเราก็ต้องฝึกด้วยตัวเองด้วยนะครับพยายามฝึกเยอะๆเล่นให้มันเยอะๆ นะครับยังไงมันต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่เราเล่นเป็นนะครับมันเล่นไม่ได้ยากนะฟลอเรนติโน่นะครับขอแค่เราฝึก สู้ๆนะครับสักวัน คนที่ฝึกเล่นตอนนี้ไม่เกินอาทิตย์ดูคลิปผมบ่อยๆและอย่าลืมกดติดตามด้วยยังไงก็เก่งเชื่อผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยคนดูทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายทุกคน